น้องก็หนีพวกพี่ไปไม่พ้นหรอก
เป็นนางแบบอ่ะมันไม่ดังหรอกนะ ถ้าอยากดังเนี่ย พี่มีทางผลักดันให้
พร้อมยัง ฉันจะได้ดังกองให้
ใจเย็นดีวะ หนังเรื่องนี้เนี่ยฉันมีพระเอกมาด้วยนะเว้ย เดี๋ยวพอไอ้ดานุมาถึง พวกแกสองคน จับพวกมันแก้ผ้า ถ่ายคลิปลง YouTube จะได้อายกันทั่วหน้าไง <laughs> ฉันอยากรู้นะ ว่ายายพอลลี่ลูกสาวสื่อชื่อดังเนี่ย จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อโดนแฟนตัวเองหักหลังแบบนี้
แต่ก่อนนะหมอนั่นจะมา ฉันน่ะขอวอร์มเครื่องหน่อยละกัน
เฮ้ย ดิ้นวะ
ดิ้นไปเลย
นายหญิงแน่ใจหรือ ว่าจะไม่ใจอ่อน
ข้าถูกไอ้พระยาธนารักษ์ ฆ่าทั้งเป็นครั้งแล้วครั้งเล่า คราวนี้ ข้าจะฆ่ามันเอง
เงินเฮ้ยหยุด
ในที่สุดฮีโร่ก็มาจนได้
โต แกทำแบบนี้ทำไมอ่ะฮะไม่เสียดายอนาคตตัวเองเหรอ
ไม่เสียดายหรอกเว้ย ถ้าได้แก้แค้นพวกแก
เสียแรง ที่แกเป็นนักกีฬา มันไม่ได้ทำให้แกมีสติมากขึ้นเลยนะ ไม่รู้จักแพ้ไม่รู้จักชนะไม่รู้จักอภัยอ่ะ
ฉันไม่รู้จักคำว่าแพ้เว้ย ลองกันไว้ ยาเนี่ย แค่ทำให้แกหลับสบาย เดี๋ยวพอแกตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ ภาพเปลือยของแกกับเพลิน ก็จะกระจายไปทั่วโลกโซเชียล แล้วถ้าพอลลี่อยากได้ภาพนิ่งไปลงข่าวหน้าหนึ่งเนี่ยนะเว้ย <laughs> ฉันก็จะให้
ไอ้โต เอ็งทำอะไรวะ
ชีวิตของคุณหลวง เป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น ใครก็ฆ่าไม่ได้
พี่กุล
ฆ่ามันเลยนะหญิง ได้หญิง
อยู่ในโต เฮ้ยจินยา นั่นไม่ใช่โต เฮ้ยหยุดไอ้โต ตำรวจกำลังมาแกหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ใจดีเว้ย